สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ เป็น map Tycoon อ่ะจะเป็น map ที่พวกสร้างฐานทัพสร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเห็นหน้าปกมันน่าเล่นด้วย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้นี่คือตัวอะไร อะไร เหมือนกับซอมบี้เหรอ อันนี้ทหารผมเอง อันนี้คือทหารผมเองปะ เราไปสร้างเมืองกันเลย แรกๆมันก็จะน้อยๆอยู่ไง แต่หลังๆเดี๋ยวมันก็จะเยอะ มาเรามาสร้างอันนี้น่าจะเป็น คนทำตังค์ให้เรา เป็นพวกด็อกเตอร์18 บาท โอเคพอมีตังค์อยู่ อันนี้24 บาทจัดไป แล้วก็ต้อง เฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยเอ็งเป็นใครเนี่ย เฮ้ยมันยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยิงผมมันยิงผม เฮ้ยเอ็งเป็นใครเนี่ย เอ็งออกไปเลยนะเฮ้ย อ๋อกูก็มีปืน มึงโดนกูงั้นน่ะ กูก็มีปืนเว้ย เฮ้ยบังอาจบุกเรา เอาทำไมตัวผมเดินกระเพกไง อ๋อ เออวิ่งดีกว่า ไม่ได้แล้วมีคนมาบุกฐานเราแล้ว ไอ้เมื่อกี้คนจริงๆ เราก็ต้องรีบสร้างหาตังค์ก่อนรีบหาตังค์80 บาทโคตรแพงเลย ตังค์จะหมดแล้ว เหลือ100 กว่าบาทเอง ตังค์หมดแล้วนะเว้ย เรียบร้อยครับตังค์เกลี้ยงแล้วรอ จังหวะนี้ถือปืนเลย อ๋อมันกดยิงได้เลยนี่หว่าโอ้ อันนี้ก็เป็นฐานทัพผมเอง ตอนนี้ก็ยังดูโล่งๆอยู่เหมือนจะไม่มีอะไร และทำไมมันไม่มีแม้กระทั่งประตูที่จะปิดเลยวะเนี่ย ใหญ่สป้าวะเอ้ย แต่ผมมีทหารนะ เฮ้ยใครวะเพื่อน จับตาดูไว้ให้ดีๆ เฝ้าเวรไว้ให้ดีๆ ตอนนี้ผมมีทหารแค่คนเดียว แล้วใครมันยิงอะไรกันตรงนู้นวะช่างมันก่อน ตอนนี้เรารีบไปสร้างฐานทัพให้เกรียงไกรเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ117 บาทโอเคไหวอยู่ ต่อไป126มี400เว้ย โอเค135จัดไป อะไรที่ผมไหวผมจะซื้อนะอะไรไม่ไหวก็ เอาไว้ก่อน ช่องเราเล่นอะไรไม่ค่อยจะเตรียมนะครับคือเข้ามาเล่นก็อยากเล่นอะไรก็เข้ามาเล่นเลยอย่างนั้นนะ ไปแจมไหมไปแจมดีกว่าไหมปะ อยากรู้เหมือนกันมันจะมีอะไร โอ้ยยิงกันมันมากโอ้โห ทหารโคตรเยอะเลย ถ้าเข้าไปเราจะเดี้ยงไหม เอ้ยทหารตามเรามาด้วยไม่ต้องมา ทหารเร็วเร็วเร็วกลับมากลับมา โอ้ทหารเราเจ๋งว่ะเฮ้ยดีอะมันตามเราด้วยอะ ผมว่าถ้าไปอะ เราจะตายทั้งคู่นะถ้าเราไปอะ เท่าไหร่เนี่ย600เรามีเท่าไหร่วะมี900ซื้อเลยอะ เปลี่ยนทหารแล้ว เดี๋ยวขอดูหน้าทหารตัวเองเลย ไหนอะไม่เห็นเปลี่ยนเลยเปลี่ยนยังวะ อุ้ยหน้าตาดุดันไม่เกรงใจใคร เฮ้ยหน้าตาดุดัน เฮ้ยไอ้นั่นมันมาแล้วนั่นไงเฮ้ยยิงดิ เออ เอ้ยตังค์ไม่พอเหรอ โอ้ตายเลย โอเคมีตังค์แล้วเนี่ย เฮ้ยทหาร2คน ไหนๆตังค์มันก็จะไม่ค่อยจะพอนะผมก็จะพาทัวร์แล้วกันนะ ตู้น้ำอย่างนี้มีกดได้ปะ ไม่ได้ อุ้ยตัวเราใหญ่เนี่ยเท่าตู้กดน้ำอ่ะ เนี่ยไป เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็น ผมจะพาทัวร์ เสียงปืนก็ดังดัง ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้อะไร อาคาร อะไรไม่รู้ยังโล่งอยู่ อันนี้ก็จะเป็นฐานทัพเรา ไอ้พวกนี้มันเอาไว้เก็บอะไรอะรถเหรอ ก็ถือว่ากว้างอยู่กว้างพอใช้ได้ ก็ถือว่าสวยนะ อันนี้อะไร50 บาทซื้อดิ รถบรรทุกเก่าๆ เอามาทำอะไรอะรถบรรทุกเก่าๆ แล้วทำไมผมซื้อตรงนี้ไม่ได้อะ มันแค่0 บาทเนี่ยไม่ใช่เหรอ เนี่ยทำไมซื้อไม่ได้อะ เอ๊ะช่างมัน ไม่ได้ก็ไม่เอา เฮ้ยไปอัปเกรดทหารดีกว่า ทหารก็คือหน้าด่านเนี่ย เราต้องอัปเกรดทหารกัน เท่าไหร่วะ ซื้อเลย โอเค เฮ้ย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  เฮ้ย ทหารผมแม่งเจ๋งว่ะ เท่าไหร่ต่อไปอ่ะ 1,500 ขึ้นยังไง ชิบ โอ้โหโอ้มีอีกปะ มันก็จะเป็นทุ่งโล่งๆอะนะ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยอะเหมือนกับที่ที่เราอยู่เลยอะ เป็นที่โล่งๆแต่ยิงกันไม่หยุดเลยนะ เราก็คงต้องสร้างอะไรไปก่อนเล็กๆน้อยๆ800จัดไป เปลี่ยนทหารชึบ เริ่มมีผ้าปิดปาก เฮ้ยอยากสร้างไอ้นั่นอีกที่มันหาตังค์อ่ะ มันสร้างไม่ได้เหรอ อ๋อมันมาหลบอยู่ตรงนี้มองไม่เห็น สร้างได้ก็สร้างเลยนะ โอเค ยังได้อยู่ ตังค์ไม่พอ ตอนนี้ฐานเราก็หาเงินได้23 บาทต่อวิเหรอ โอเคไปเฮ้ยพวกเราไปเปล่าไปข้างนอกกัน ไม่รู้มันจะตามมาหรอเอ้ยมันตามมาไป เรามาหน่วยทหารกล้าอยู่แล้วเว้ยยิงดิ แล้วผมก็มีปืนเว้ย ไปดูกันข้างหน้ามีอะไรผมเปิดเลย ไม่รู้ ทหารใครเนี่ย อ๋อยิงทหารไม่ตายใช่ไหม โอเคโอเคเข้าใจแล้ว เหมือนต้องยิงซอมบี้อย่างเดียวใช่ไหม โอ้นี่ไง ไอคนนี้ไงที่เข้าบ้านเรา เหมือนจะยิงซอมบี้แล้วจะได้ตังค์ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นซอมบี้ เอ้ยอยู่ดีๆก็กระโดดลงมาจากท้องฟ้าเลยนะ ไง เอ้ยมันมาอีกแล้วยิงให้ที แจม เฮ้ยทหารเรา ถือว่าใช้ได้ฝีมือ อันต่อไปเท่าไหร่วะซื้อให้หมดอะ อุ้ยซื้อได้เกือบหมดเหลืออันสุดท้าย เดี๋ยวยืนรอตังค์กัน โอเคได้แล้ว อันนี้เท่าไหร่510ตังค์ไม่พอเอาไปกัน เฮ้ยใครเข้ามาใครเข้ามา ใครเข้ามายิงนี่ไงมันมาแล้วยิง ยิงเลย นี่ต้องให้โอ้โหยิงได้ตัวละ50ว่าแล้วทำไมมันเป็นยิงอยู่อย่างนั้น เนี่ย มันก็อาจจะมีอะไรสนุกสนุกกันนี้นะถ้าเกิดตังเราเยอะกว่านี้นะ มันมีกลางวันกลางคืนด้วยที่ว่าเพิ่งสังเกตเดี๋ยวเรามาดูกลางคืนกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน หนังไม่พออีกแล้ว มากลางคืนจะมาในอีก47วิ มันมีระบบไอ้นี่ย่องด้วยเหรอ มันจะย่องไปทำไมวะ ไหนๆขอย่องใส่ซอมบี้ดิ มันก็ยังเห็นแล้วอยู่ดีนะ อาจจะมีบางตัวที่ให้เราย่องก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้น ซื้อกัน หาตังค์ก่อน โอเค เฮ้ยกลางคืนแล้วจะกลางคืนแล้วดูดิเฮ้ยไปดูกัน โอ้ยทำมาดีอ่ะจำลองแบบกำลังจะมืด ขอยืนบนหลังคาแล้วกันมันคงจะไม่กระโดดขึ้นมาวุบเลยใช่ไหม โอเคมืดแล้ว มืดแล้วไงอ่ะ เฮ้ยทำไมเพลงมันขึ้น ซื้อกัน โอ้โห 3,500 ตังค์ไม่พอ เฮ้ยมันมีซอมบี้วิ่งเฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งมาเฮ้ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพิ่มความอันตรายเพิ่มความอันตราย มาเรามาลุยกันตอนกลางคืน เฮ้ยตัวใหญ่ เฮ้ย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 เอ็งอย่าห้าว พอคนห้าวเรากินข้าวผ่านทูบนี่เป็นไง ก๊อปคำเขามา <laughs> เออยิงไปก่อน ไอ้พวกนี้ได้เงินทั้งนั้นเนี่ย จะ 3,500 แล้วเดี๋ยวซื้อทหารอีกตัวหนึ่ง จะ 3,500 แล้วเอ้ยทหารสู้ๆเว้ย ไปช่วยด้วย โอเคได้ตังค์แล้วซื้อทหารเพิ่ม เรียบร้อย เฮ้ยยิงดิ ยิงมันยิงมันเดี๋ยวไปหาซื้อของกัน จัดการมันไปก่อน เฮ้ยกลางคืนเนี่ยซอมบี้โคตรเยอะเลย ถ้าไม่รีบสร้างเราอาจจะตายอย่างโดดเดี่ยว เดี๋ยวขอยืนดูแบบข้างบนแล้วกัน ปีนขึ้นไป เฮ้ยตัวใหญ่มา อุ้ยทหารอุ้ยทหารผมโคตรเก่งเลย ไม่ต้องพึ่งผมแล้ว นี่ ก็โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบซอมบี้แบบสร้างเมืองนะ ถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะไปเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม